ธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ปีที่สอง วันอังคารที่แปดมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พิธีจุดประทีปโคมลอย จุดพลุ บูชาธรรม พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ณ อนุสรณ์สถาน มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี จังหวัดสุพรรณบุรี มหาปีติบังเกิดขึ้นทุกช่วงเวลาเมื่อกองพันเนื้อนาบุญย่างก้าวประกาศธรรมในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ปีที่สอง เพื่อมุ่งสู่อนุสรณ์สถานแห่งแรก มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ณ ที่แห่งนี้คือสถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ช่วงเวลาที่พุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญ เข้าสักการะรูปเหมือนทองคำพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร น้อมนำให้ระลึกถึงมโนปณิธานอันสูงส่งและยิ่งใหญ่ การได้ก้าวตามติดท่านในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ได้อยู่ในสายตาของท่านตลอด จึงนับเป็นมงคลสูงสุดในชีวิต เพราะกว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย การบังเกิดขึ้นของพระผู้ปราบมารยากยิ่งกว่าสิ่งใดทั้งสิ้น เมื่อท่านได้บังเกิดขึ้นด้วยกายเนื้อ ท่านได้ดำเนินชีวิตไปในเส้นทางที่ท่านมุ่งมั่นจะลงมาเกิดเพื่อปราบมาร การบังเกิดขึ้นของท่านจึงเกิดขึ้นได้ยาก และมีคุณูปการอย่างยิ่งต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง ศิษยานุศิษย์ลูกหลานหลวงปู่พระผู้ปราบมารพร้อมใจมาตามตรึกระลึกถึงท่านด้วยจิตที่เลื่อมใส ณ อนุสรณ์สถานแห่งแรกมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีจังหวัดสุพรรณบุรีในวันอังคารที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในพิธีจุดประทีปโคมลอยจุดพลุบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร พิธีเริ่มขึ้นเมื่อพระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยคุณรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายประธานสงฆ์ในพิธีเดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี การได้รับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากพระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ทำให้ระลึกถึงความสำคัญในการเดินธุดงค์ธรรมชัย นึกทบทวนการฝึกตนที่ผ่านมา และพร้อมจะทำประโยชน์สืบทอดพระพุทธศาสนาด้วยความมุ่งมั่น เพื่อให้ญาติโยมได้บุญแบบก้าวกระโดดไปพร้อมกับพระธุดงค์
หนึ่ง การเดินธุดงค์เป็นการ ช่วยให้สมาธิที่ฝึกนั้นก้าวกระโดด สอง การที่จะทำสมาธิให้ก้าวกระโดดนั้น แม้ไม่มีป่า ก็ต้องทำ ถ้าไม่ทำพระพุทธศาสนาจะอยู่ไม่ได้ เหมือนอย่างที่หลวงปู่ตัดใจทิ้งป่าซึ่งแสนจะสงบ มาอยู่ที่วัดปากน้ำ แล้วก็มาตั้งหลักเผยแผ่วิชาธรรมกาย มาสอน การปฏิบัติธรรมเพื่อให้ใจหยุดใจนิ่งเข้าถึงพระธรรมกายในตัว การเดินธุดงค์เป็นการ ทำสมาธิของท่านให้ก้าวกระโดด ตามธรรมเนียมของบูรพาจารย์ แต่เนื่องจากไม่มีป่าจะให้ท่านเดินธุดงค์ก็เลยต้องเข้าป่าคอนกรีต นี้เป็นเส้นทางที่หลวงปู่ เตรียมเอาไว้ให้ท่าน เพราะฉะนั้นการเดินธุดงค์ครั้งนี้จึงต้องมากราบหลวงปู่ก่อนณ อนุสรณ์สถานนี้ สิ่งที่ท่านได้ชัดๆอยู่ตรงนี้ สิ่งที่ ญาติโยมได้คืออะไร ญาติโยมได้เห็นแล้วก็จะได้ชื่นใจ นอกจากได้ชื่นใจแล้ว ก็ยังได้ เออ มาติดตามบำรุงพระลูกพระหลานให้เห็นชัดๆให้ชื่นใจยิ่งขึ้นอีก ยิ่งไปกว่านั้น ให้ญาติโยมทั้งหลายถึงแม้จะบำรุงหรือมิได้บำรุงพวกเราก็ตามที ได้เห็นชัดๆว่า ลูกพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ที่ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยน่ะยังมีอยู่นะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ออกมา เอ่อประชาสัมพันธ์หรือมา เอ่อแสดงตัวมาโฆษณาอะไรยังมีอยู่ มิได้หายสาบสูญไป แต่ว่า อยู่ตามวัดวาอารามต่างๆแต่บัดนี้เอาละ เมื่อได้ฝึกตัวมาพอสมควรแล้วก็จะถือโอกาสมาเป็นเนื้อนาบุญให้สองฟากทางที่จะเดินทางไป ไปกราบ หลวงปู่ เดินทางฝึกตัวทำสมาธิในป่าคอนกรีต ให้ญาติโยมได้ชื่นชม ได้ดีอกดีใจ ได้มีโอกาสได้ทำบุญได้มั่นอกมั่นใจว่าพระพุทธศาสนานะ ยังมีอยู่ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมยังมีอยู่เพราะฉะนั้น ให้ตั้งใจทนุบำรุงพระภิกษุตามวัดวาอารามต่างๆทั่วประเทศไทยต่อไปเถอะ
ภายหลังรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่า พุทธบริษัทสี่ได้ร่วมปฏิบัติธรรม ย้ำการปฏิบัติถึงถ้อยโอวาทที่ผ่านมา
ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เราร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถี ให้เราได้ ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้ละเลอเพลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนทางมรรคผล พ้นภัยพานโอ้ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหา มาพบแล้วแก้วกายธรรมนำชีวา ด้วยมหากรุณา ของท่าน ด้วยมหากรุณา ของท่าน
ช่วงเวลาสำคัญดำเนินมาถึง เมื่อพระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยคุณ นำกล่าวคำถวายประทีปบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จักจุดประทีปโคมไฟ
จักจุดประทีปโคมไฟ
เพื่อน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชา
เพื่อน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชา
แด่มหาปูชนียาจารย์
แด่มหาปูชนียาจารย์
พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ
พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ
พระมงคลเทพมุน
พระมงคลเทพมุนี
ี สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
เพื่อประกาศการกอบกู้
เพื่อประกาศการกอบกู้
และฟื้นฟูพระพุทธศาสนา
และฟื้นฟูพระพุทธศาสนา
ให้เจริญรุ่งเรืองกลับมา
ให้เจริญรุ่งเรืองกลับมา
ดุจครั้งสมัยพุทธกาล
ดุจครั้งสมัยพุทธกาล
พระมงคลเทพมุนี มหาปูชนียาจารย์ องค์พระผู้ทรงญาณเชี่ยวชาญยิ่งในกายธรรม หลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบู ชา ทุกถ้อยคำพ่อย้ำเตือนเอื้อนเอ่ย ไม่ลืมเลยยังฟังจำในหัวใจ คอยประคองตั้งดวงใสไว้ภายใน ที่ศูนย์กลางกายมันคงไว้จะได้ถึงธรรม
แสงโคมธรรมเจิดจรัสห้อมล้อมมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ดังนาทีต้องมนต์แห่งความปีติ วันนี้ศิษยานุศิษย์ได้มาร่วมบูชาธรรมพระผู้ปราบมาร ซึ่งเป็นบุคคลอันเลิศ บุคคลอันประเสริฐ บุคคลที่ควรค่าแก่การบูชา บุคคลที่พญามารกันนักกันหนาและกลัวเป็นที่สุด บุญนี้
พระมงคล
จึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆ
เทพมุน
แต่เป็นบุญอัศจรรย์
ี มหาปูชนียาจารย์
เนื่องด้วยบุคคลอัศจรรย์ เฉกเช่นพระเดชพระคุณหลวงปู่
องค์พระผู้ทรงญาณ
พระผู้ปราบมาร
เชี่ยวชาญยิ่งในกายธรรม หลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา ทุกถ้อยคำพ่อย้ำเตือนเอื้อนเอ่ย ไม่ลืมเลยยังฟังจำในหัวใจ คอยประคองตั้งดวงใสไว้ภายใน ที่ศูนย์กลางกายมันคงไว้จะได้ถึงธรรม พระมงคลเทพมุนีมหาปูชนียาจารย์องค์พระผู้ทรงญาณเชี่ยวชาญยิ่งในกายธรรม หลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา
ได้เห็นคนมาเยอะตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ คนพากันมาเลี้ยงภัตตาหารพระอย่างโอ้ยล้นหลามอาหารนี่มากมายเลยนะโอ้โหแล้วแบบ เห็นแล้วปลื้มแล้วทุกคนก็ปลื้มมากอ่ะ ดีใจที่ได้มา แผ่นดินเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทุกคนก็ดีใจยิ่งรอบค่ำเนี่ยยิ่งโอ้โหเป็นอะไรที่แบบแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็มากันเยอะนะแล้วทุกคนก็ปลื้มทุกคนเลยตั้งแต่ท่านนายอำเภอนายกอะไรเงี้ยทุกคนปลื้มกันหมดเลยอ่ะ
เป็นที่น่าปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่วันนี้ คณะของชาวอำเภอสองพี่น้องโดยเฉพาะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ได้มีโอกาสมาร่วมงานธุดงค์ธรรมชัยซึ่งปีนี้ก็ได้จัดขึ้นเป็นปีที่สองนะครับเมื่อปีที่แล้วหลายๆท่านก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานด้วย ก็เห็นภาพ ทั้งพระภิกษุสามเณรที่เดินธุดงค์รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่เป็น ชาวพุทธนะครับได้มาร่วมกันแสดงกิจกรรมในครั้งนี้เป็นภาพที่น่าปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจุดโคมประทีปโคมไฟที่มีความสว่างไสวเป็นภาพที่น่าประทับตาประทับใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็อยากจะเห็นกิจกรรมเช่นนี้นะครับจัดให้มีการจัดโดยต่อเนื่องนะครับ พี่น้องที่อยู่ริมทางหลายคนคงไม่เคยมีโอกาสได้เห็นการที่พระภิกษุสามเณรจะได้มาเดินธุดงค์เป็นจำนวนมากเป็นจำนวนพันถึงขนาดนี้ นับเป็นภาพที่ทุกคนปรารถนาทุกคนที่ประสงค์นะครับผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นการนำไปสู่ภาคการปฏิบัติของชาวพุทธโดยแท้ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องโดยเฉพาะสาวชาวสองพี่น้องแม้กระทั่งพี่น้องที่อยู่อำเภออื่นนะครับเมื่อขบวนของพระธรรมพระธุดงค์ธรรมชัยได้เดินผ่านอยากจะขอเชิญชวนนะได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันอยากให้มามากๆนะครับมาร่วม โปรยดอกดาวรวยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของพวกเราครับ
ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการที่จัดงานครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเป็นการ จรรโลงพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นการช่วย ให้พุทธศาสนิกชนมีโอกาสมาร่วมทำบุญด้วยกัน มาเจอมาพบกับ พิธีการอันยิ่งใหญ่ แล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย
วันนี้นะคะมีความรู้สึกว่า ดีใจมากเลยค่ะดีใจมากเพราะปกติโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่นับถือพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ นับถือ องค์หลวงพ่อสด ที่ท่านเป็นที่เป็นท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำแล้วก็ท่านเผยแพร่พระพุทธศาสนาแล้วก็ตัวเองก็ตั้งใจตั้งใจไว้ว่าจะเผยแพร่พระศาสนาพระพุทธศาสนาแล้วก็จะประชาสัมพันธ์ให้เยาวชนนะก็ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเขาเห็นความสำคัญของการ นับถือพระพุทธศาสนาค่ะ
การที่พระธุดงค์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด รูป ได้มาธุดงค์และปฏิบัติธรรมที่พระวิหารพระมงคลเทพมุนีนี้ ทำให้ มีความรู้สึกว่าศาสนาเราจะต้องมีผู้ปฏิบัติ สืบทอดศาสนาเราต่อไป เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นขึ้นเรื่อยๆ
ในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร จะอยู่ในสายตาของท่านตลอด ขอเพียงตั้งใจตรึกระลึกถึงท่านด้วยจิตที่เลื่อมใส ร่วมสืบสานมโนปณิธานยิ่งใหญ่ให้สำเร็จดังหวัง จึงจะได้ชื่อว่าเป็นลูกหลานของหลวงปู่ที่แท้จริง เป็นศิษยานุศิษย์ของบุคคลที่หาได้ยากยิ่งในโลก ในจักรวาล และในธาตุธรรม